สวัสดีค่ะโบเองนะคะ คลิปนี้จะมาสอนทำสกุชชี่ที่สามารถทำกันได้ง่ายๆเลยนะคะ ซึ่งก็คือสกุชชี่แอปเปิลนั่นเองนะคะ เดี๋ยวเราไปดูขั้นตอนการทำกันเลย ขั้นตอนแรกนะคะก็เตรียมแบบที่เป็นวงกลมไว้นะคะ อยากได้ลูกใหญ่ก็วงกลมใหญ่ อยากได้ลูกเล็กก็วงกลมเล็กเลยจ้า จากนั้นนะคะก็ใช้ปากกานะคะ วาดลงไปบนฟองน้ำเหมือนเดิมเลย แล้วตามด้วยคัตเตอร์ค่ะค่อยๆตัดลงไปตามเส้นที่เราวาดนะคะ แล้วก็ดึงออกมานะคะ นี่ จะออกมาเป็นแบบนี้นะ แล้วก็ใช้กรรไกรค่ะ นี่จะเห็นที่มันเป็นขอบเหลี่ยมๆนะคะ แล้วก็ใช้กรรไกรเนี่ยเอียงๆนะคะ แล้วก็ตัดไปแบบนี้รอบๆเลยนะคะ จะทำให้เราตัด เอ่อ ออกมาเป็นลูกที่กลมสวยไม่เบี้ยวนะคะ นี่ แล้วก็ด้านล่างด้วยค่ะ จากนั้นนะคะมาเก็บส่วนที่ว่ามันยังเหลือๆออกมาแบบนี้นะคะ นี่มันก็จะตัดง่ายขึ้นแล้วนะคะ เราก็ตัดไปรอบๆเหมือนเดิมเลยนะคะ ทีนี้ฟองน้ำมันก็จะ เอ่อ เรียบขึ้นแล้วนะคะเริ่มออกมาเป็นลักษณะกลมๆแล้ว นี่ค่ะ แต่ว่ามันยังมีเห็นไหมคะ เหลี่ยมๆอยู่ด้านบนตรงนี้นะคะ เราก็ค่อยๆใช้กรรไกรค่ะ เล็มที่มันเป็นเหลี่ยมๆออกไปนะคะ จนได้เป็นลักษณะลูกกลมๆ นี่หลังจากนั้นนะคะ พี่ก็จะมาร์กกับปากกาไว้ตรงส่วนบริเวณตรงกลางนะคะ แล้วก็ใช้กรรไกรตัดลงไปให้มัน เอ่อ เขาเรียกว่าอะไรอะ บุ๋มลงไปอะค่ะ นี่ค่อยๆให้มันบุ๋มลงไปนะคะ ลักษณะคล้ายๆกับแอปเปิลนะคะ ที่มันจะบุ๋มตรงกลางเนาะ ทั้งบนทั้งล่างเลยค่ะ ค่อยๆเล็มไปนะคะ โดยตรงที่เราจุดเอาไว้ก็คือเป็นเหมือนตรงกลางนะคะ เราจะได้ไม่ตัดให้มันเบี้ยวนะ นี่ คือแอปเปิลเนี่ยมันจะไม่ได้กลมแบบกลมไปเลยเหมือนส้มอะไรอย่างนี้นะคะ อ่า ด้านล่างด้วยนะคะ ค่ะ เสร็จแล้วก็จะมาตัดตกแต่งอีกนิดนึงนะคะ พวกเก็บรายละเอียดให้มันเนียนยิ่งขึ้นนะคะ จากนั้นนะคะให้ใช้ฟองน้ำที่เหลือนะคะ มาทำเป็นส่วนของก้านของแอปเปิลนะคะ ก็เป็นลักษณะยาวๆเล็กๆนะคะ แบบนี้นะคะ แล้วก็ค่อยๆตัดเล็มไปให้มันกลมๆค่ะ อาจจะวาดเป็นวงกลมเล็กๆไว้ก่อนก็ได้นะคะ แล้วก็นี่เลยตัดตามวงกลมนั้นนะคะ นี่ค่ะ มันยาวไปเราก็ตัดออกนะคะ ให้เหลือไม่ต้องยาวมากประมาณนี้นะคะ ก็ลองวัดวัดดูกับลูกแอปเปิลของเรานะคะ อ่า ขั้นตอนต่อไปก็มาทาสีกันนะคะ ก็ใช้เหมือนเดิมเลยเป็นกาวน้ำข้น ที โอ เอ แล้วก็เราจะทำเป็นแอปเปิลสีแดงนะคะ ก็ใส่สีแดงลงไปนะคะ ใครอยากทำเป็นแอปเปิลสีเขียวก็ผสมเป็นสีเขียวนะคะ อาจจะใส่สีปริมาณ สีแดงปริมาณเยอะหน่อยนะคะ เพราะว่าเราอยากได้แบบแอปเปิลสีแดงสดเลยนะคะ อ่า เสร็จแล้วก็ทาลงไปบนฟองน้ำค่ะ สังเกตดูตรงบุ๋มๆตรงกลางที่พี่ตัดนะคะ มันก็จะเห็นไหม บุ๋มลงไปแบบนี้นะคะ เงาหล่นลงไปในกาว <laughs> ในสี แต่ไม่เป็นไรเนาะ ก็ปัดๆไปค่ะ ค่ะ ก็มีน้องๆบางคนถามเข้ามานะคะว่า เออ ทาซ้ำอะไรยังไง ก็คือว่า เอ่อ ไม่ใช่ว่าแบบนี้แล้วก็เดี๋ยวทาซ้ำอีกที ก็คือเราต้องปล่อยให้มันแห้งสนิทก่อนนะคะ เราถึงจะมาทาซ้ำรอบต่อไปเนาะ อันนี้ก้านก็ทาเป็นสีน้ำตาลเลยค่ะ ก็คือเวลาเรา เอ่อ จะทาเนี่ยนะคะ ก็คือเราจะดูไปเป็นรอบๆ ตามความพอใจของเราว่าเราจะทากี่รอบดีนะคะ พี่ไม่ได้บอกว่าต้องกี่รอบนะ บางคนอาจจะสาม บางคนอาจจะสี่อะไรอย่างเงี้ย อยากให้เนียนมากก็ทาเยอะหน่อย แต่ว่าถ้าเยอะเกินมันก็จะแข็งเกินไปนะคะ อย่าเยอะเกิน ก็นี่ก็มาทาให้ดูนะคะ นี่น่าจะเป็นรอบที่สามนะคะ มันก็จะ ออกมาเนียนแบบนี้นะคะ สังเกตว่าพี่จะใช้เป็นไม้ไอติมทานะคะ เพราะมันปาดให้เรียบง่ายนะ โอเค แห้งเรียบร้อยแล้วนะคะ ทีนี้นะคะ พี่ก็จะมานี่เลย เอากาวนะคะ มาติดระหว่างก้านกับลูกแอปเปิลนะคะ เข้าด้วยกันแบบนี้ ติดลงไปแน่นๆเลย จากนั้นนะคะ ก็มาถึงขั้นตอนการวาดใบ อันนี้ก็จะเป็นสีเขียวนะคะ ก็ใช้เป็นพู่กันวาดเลยนะคะ น้องๆอาจจะใช้เป็น อ่า ดินสอร่างลงไปก่อนก็ได้นะคะ ว่าเราอยากได้ใบแบบไหนขนาดไหนอะไรอย่างเงี้ย ค่ะ แล้วเราก็จะมาวาด เอ่อ เส้นลายของใบนะคะ ก็คือจะใช้สีเขียวอันเดิมนะคะ แล้วก็เติมสีดำลงไปนิดนึงนะคะ เพื่อให้ได้สีเขียวเข้มๆนะคะ นี่เลย ก็วาดลงไปนะคะ ใครมี ใครมีแบบปากกา ปากกาเคมีสีเขียวอะไรอย่างเงี้ย ก็เอามาวาดได้นะคะ จะง่ายกว่าการใช้สีแบบกับพู่กันแบบนี้ จากนั้นนะคะเรามาวาดหน้าตาให้เจ้าแอปเปิลกันนะคะ อันนี้พี่ใช้ปากกาสีดำร่างลงไปแล้ว แล้วก็มาทาสีทับลงไปนะคะ เป็นสีดำ นี่แบบนี้ อ่ะจากนั้นก็มาเติมแก้มสีชมพูกันนิดนึงนะคะ ทำทั้งสองข้างเลย เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ ก็จะออกมาเป็นแบบนี้นะคะ ทำไม่ยากเลย ลองไปทำกันดูนะอ่ะใส่แท็กให้เรียบร้อยแล้วด้วย อ่ะเดี๋ยวเรามาบีบดูความสโลว์กันนะคะ เขาบอกว่าสโลว์มากเลย แล้วก็เนื้อก็นุ่มมากๆเลยค่ะค่ะสำหรับท้ายคลิปก็ต้องพูดเหมือนเดิมนะคะ ก็คือว่าฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันด้วยนะจ๊ะ ก็เดี๋ยวจะพยายาม เอ่อ ลงคลิปเรื่อยๆนะคะมีอะไรสงสัยก็คอมเมนต์ถามมาได้เลยค่ะ พี่มีเวลาจะมาทยอยตอบนะคะสำหรับ ไอ จี นะคะ สามารถเข้าไปติดตามกันได้นะคะ มีลงขายสกุชชี่ทำเอง แล้วก็อัปเดตข้อมูลต่างๆนะคะ ชื่อก็ Barbie BarBeeBooBay นะคะ เป็นชื่อเดียวกับ เอ่อ Channel YouTube เลยนะคะ เสิร์ชหาได้ง่ายๆ โอเค สำหรับคลิปนี้นะคะ ต้องลาไปแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ ไว้เจอกันใหม่ค่ะ